بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا واتبع سبيله إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ฟังที่รักยิ่งทั้งหลาย เรากำลังพูดคุยกัน ถึงบรรยากาศแห่งการประกอบพิธีฮัจญ์ สำหรับบุคคลที่มีโอกาสเดินทางไปในปีนี้ หรือบุคคลที่จะมีโอกาสเดินทางในปีต่อๆไป เพื่อให้เราได้ซึมซับบรรยากาศแห่งการประกอบพิธีฮัจญ์ คงต้องโหมโรงด้วยกับการกล่าวถึง นครมะดีนะห์ เมื่อกล่าวถึงนครมะดีนะห์ เรา จำเป็นอย่างยิ่งที่จะกล่าวถึงมัสยิดินนบาวี มัสยิดินนบาวีท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคย มีพระวจนะเอาไว้ว่า มันศ็อลลาฟีมัสยิดี อัรบะอีนะศอลาตันลายะฟูตุฮูศอลาตุน กะตะบัลลอฮุละฮู บะรออะตันมินันนาร วะนะญาตันมินัลอาซาบวะบะริอะมินันนิฟาก ซอดะกะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยมีใจความสรุปว่า มันศ็อลลาฟีมัสยิดีอัรบะอีนะศอลาตันบุคคลใดก็ตามที่เขาได้ละหมาด ในมัสยิดของฉันในมัสยิดนบาวีในมัสยิด ที่นครมะดีนะห์40 วักตู40การละหมาด กะตะบัลลอฮุบะรออะตุนละฮูบะรออะตุนมินันนาร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงบันทึกว่าเขานั้น เป็นหนึ่งจากผู้ที่รอดพ้นจากไฟนรก วะนะจาตันมินัลอาซาบ และรอดพ้นจากการ ถูกทรมาน ว่า บาริอามินันนิฟากและเขาก็จะปลอดภัยบริสุทธิ์จากการมีลักษณะของ หน้าไหว้หลังหลอกหรือลักษณะที่เราคุ้นเคยกันที่เรียกกันอยู่ก็คือคุณลักษณะของพวกมุนาฟิก ทั้งสามประการนี้ จริงๆแล้วทั้งชีวิตของเรา แทบจะไม่มีอะไรมากไปกว่าการขอให้พ้นจากสามประการนี้ ประการที่หนึ่งให้รอดพ้นจากไฟนรก พวกเราวิงวอนกันในละหมาดอัลลอฮุมมะอินนีนะอูซุบิกะมินันนาริโออัลลอฮ์ขอให้เรารอดพ้นจากขุมนรก วะมายุกริบุนาอิลัยฮาและสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ใกล้ชิดกับขุมนรก มิงเกาลินเอาฟิอลินเอาอิอติกอดจากคำพูดการกระทำหรือการนึกคิดใดๆเราวิงวอนกันมาตลอดชีวิตอัลลอฮุมะอัจรนามินันนาร์โออัลลอฮ์ ขอให้เราพ้นจากขุมนรกด้วย กับการที่เราได้มีโอกาสเดินทางไปสู่นครมะดีนะห์ เมื่อเราได้ไปละหมาดด้วยความบริสุทธิ์ใจณมัสยิดินนบาวี 40 วักตูด้วยกัน อินชาอัลลอฮ์ เราหวังในพระเมตตาจากอัลลอฮ์ไม่ได้หมายความว่าไปละหมาด 40 ทุกคนแล้วจะได้ทุกคน จะได้เฉพาะผู้ที่มีความบริสุทธิ์ใจ ผู้ที่อัลลอฮ์ทรงเมตตา ท่านทั้งหลาย มันคุ้มแล้วมันเหมาะสมเหลือเกินมันช่างเป็นการตอบแทนที่อัลลอฮ์ ให้กับเราด้วยกับการที่เราทุ่มสัมภะกำลังของเราไปละหมาดมัสยิดนบวีเพราะฉะนั้นผู้ที่มีโอกาสเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือผู้ที่มีโอกาสเดินทางไปทำอุมเราะห์เมื่อได้ไปสู่มัสยิดินนบวีแล้วอย่าได้ละเลย อย่าได้ละเลยในการไปละหมาดณที่มัสยิดินนบวี ประการที่สองให้รอดพ้นจากอาซาบ ประการที่สาม ที่ดูเหมือน อาจจะไม่สำคัญแต่สำหรับผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ว่าบาริอามินันนิฟาก และการรอดพ้นจากการมีลักษณะของการเป็นพวกมุนาฟิก เป็นพวกมุนาฟิก ไม่ใช่กาเฟร ไม่ใช่มุชริก แต่มุนาฟิกก็คือมุสลิม พวกเรานี่แหละ นะอูซุบิลลาห์ขอให้เราห่างไกล อัลลอฮ์บอกเอาไว้ว่าอินนัลมุนาฟิกีนฟิดดัรกิอัสฟะลิมินันนารแท้จริงพวกมุนาฟิกนั้นอยู่ในนรกขุมต่ำสุด ต่ำกว่าอิบลิสเสียอีก ต่ำกว่าพวกยะฮูดีเสียอีกต่ำกว่าพวกนอซอรอต่ำกว่าพวกมาจูซีต่ำกว่าพวกบูชาไฟ ต่ำกว่าพวกที่ปฏิเสธพระเจ้าเสียอีกอันเนื่องมาจากรู้ทั้งรู้ อันเนื่องมาจากผู้ที่พยายามแสดงออกว่าเป็นคนดีแต่จริงๆไม่ใช่ อันเนื่องมาจากผู้ที่แสดงออกว่าเป็นมุสลิมแต่จริงๆแล้วหาได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ไม่บุคคลเหล่านี้แหละคือคนที่ทำลายล้างอิสลาม คือคนที่ดูหมิ่นอัลลอฮ์ คือคนที่จ้องทำร้ายท่านรอซูล คนมุนาฟิกในซูเราะห์เตาบะห์นั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ให้ละหมาดให้เมื่อเขาตายด้วยซ้ำไป กับอับดุลลอฮ์อิบนุอุบัยอิบนุซัลลูน ต่อให้ท่านรอซูลวิงวอนขอดุอาอัลลอฮ์ก็ไม่รับ ต่อให้ขอ70ครั้งอัลลอฮ์ก็ไม่รับ ขนาดรอซูลขอ นั่นคือคุณลักษณะอันหนักหนาอันรุนแรง ขอให้เราห่างไกลจากคุณลักษณะของพวกมุนาฟิกและสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราห่างไกลจากคุณลักษณะของพวกมุนาฟิกนั้นก็คือการที่เรา ได้มีโอกาสไป ละหมาดที่มัสยิดินนบวี มัสยิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านทั้งหลาย ในนครมะดีนะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยวิงวอนอัลลอฮุมมะฮับบิบอิไลนาอัลมาดีนะตะกะมา อะฮบับตะนามักกะตะเอาอาชัด ท่านรอซูลได้เคยวิงวอนขอดุอาว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดให้เรามีความรักต่อนครมะดีนะห์ เฉกเช่นที่เรามีความรักต่อนครมักกะห์เฉกเช่นที่พระองค์ให้เรารักนครมักกะห์หรือมากกว่านั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีหะดีษรายงานโดยท่านอบีฮุรอยเราะห์ ได้กล่าวว่ากานันนาสุอิซารอเอาอาวลัสซะมะเราะห์ จาอูบิฮิอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อผู้คนในนครมะดีนะห์พวกเขาได้เห็นผลไม้ชุดแรกที่แตกที่ออกมาเป็นช่อ ที่ออกมาเป็นผลไม้พวกเขาได้นำผลไม้เหล่านั้นมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอิซาอาคซะฮูเมื่อท่านรอซูลรับผลไม้นั้นมา กอละท่านรอซูลก็กล่าวว่าอัลลอฮุมะบาริกลานาฟีซามะรินา โอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานสิริมงคลให้กับพืชผลของเราว่าบาริกลานาฟีมาดีนะตินาโอ้อัลลอฮ์โปรดประทาน ความเป็นสิริมงคลความเป็นบารอกัตในเมืองนครมะดีนะห์ของเรา วะบาริกลานาฟีซออินาวะบาริกลานาฟีมุดดินาโอ้อัลลอฮ์ขอพระองค์ทรงประทานความเป็นสิริมงคลในมุดของอาหารในซอของอาหารอัลลอฮุมมะ อินนะอิบรอฮีมะอับดุกะวะคอลีลุกะวะนบียุกะ และท่านรอซูลก็วิงวอนขอต่อไปอีกว่าโอ้อัลลอฮ์ แท้จริงท่านนบีอิบรอฮีมนั้นอับดุกะเป็นบ่าวของพระองค์วะคอลีลุกะเป็น ผู้ที่เป็นคอลีนเป็นสหายสนิทของพระองค์วะนบียุกะเป็นศาสดาของพระองค์ วะอินนีอับดุกะวะนบียุกะและแท้จริงฉัน ก็เป็น บ่าวของพระองค์เป็นศาสดาของพระองค์วะอันนะฮูวะอินนะฮูดะอากะลิมักกะตะ และแท้จริงท่านนบีอิบรอฮีมได้วิงวอนต่อพระองค์ให้กับนครมักกะ ในตอนที่สร้างในตอนที่บูรณะกะบะห์ท่านนบีอิบรอฮีมได้กล่าวขอดุอาว่าร็อบบิจอัลฮาซาบะลาดันอามินาโอ้อัลลอฮ์ขอให้เมืองนี้เป็นเมืองที่สงบสุขเป็นเมืองแห่งความสันติสุขนครมักกะห์ได้สมญานามว่าเป็นอุมมุลกุรอเป็นจุดกลางของโลก เป็นจุดกลางของหมู่บ้านต่างๆของโลก เราจะได้เห็นจากแผนที่ตรงจุดกลางที่สุดของแผนที่โลกนั้นก็คือนครมักกะห์ นั่นคือสิ่งที่นบีอิบรอฮีมวิงวอนเอาไว้ วะอินนีอัดอูกะลิมะดีนะติ และฉันขอวิงวอนท่านนบีขอบอกว่าโอ้อัลลอฮ์และแท้จริงท่านนบีนั้นขอวิงวอนต่อนครมักกะ บิมิสลิมาดะอากะลิมักกะเหมือนกับที่นบีอิบรอฮีมได้ขอให้กับนครมักกะ วะมิสลิฮีมะอาฮูและขอให้ได้เหมือนในสิ่งเดียวกัน ท่านทั้งหลายนั่นคือภาคผลบุญในนครมักกะ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น ท่านนบีได้กำชับได้เคยบอกเอาไว้ว่ามานิสตอตออัยยามูตะบินมาดีนะติฟัลยามุตบิฮา ใครก็ตามที่สามารถที่จะไปเสียชีวิตได้ที่นครมาดีนะห์จงไปเสียชีวิตณที่นั่น ฟะอินนีอัชฟะอุลิมายามูตุบิฮาแท้จริงฉันจะคอยช่วยเหลือกับบุคคลที่เสียชีวิตในนครมาดีนะห์ อย่าได้แปลกใจเลย หนึ่งในบทวิงวอนที่ท่านไซนาอุมัรบุตรของท่านคอตตอบอามีรุลมุมินีนได้เคยวิงวอนต่ออัลลอฮ์ในขณะที่ท่าน ใกล้จะเสียชีวิตในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นอามีรุลมุมินีน ท่านได้ยกมือวิงวอนขออัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮุมมะอินนีอัสอาลุกะชะฮาดะตันฟีซาบีลิกะโอ้อัลลอฮ์ ฉันขอให้ฉันตายมรณะสักขีในวิถีทางของพระองค์ ว่า เมาตันฟีบาลาดิรอซูลิกะและขอให้ฉันได้เสียชีวิตลงในเมืองที่เป็นเมืองของ ท่านรอซูลของพระองค์ และอัลลอฮ์ก็ได้ตอบรับการวิงวอนของท่านไซนาอุมัร ท่านทั้งหลาย เรามาสู่นครมะดีนะห์ ทุกย่างก้าว ทุกเท้าที่เดินไป ทุกๆเม็ดทรายที่เราเหยียบย่ำ อาจจะเป็นไปได้ มันคือเม็ดทรายที่ท่านรอซูลเคยเหยียบย่ำเอาไว้ เรากำลังดำเนินตามรอยเท้า อาจจะเป็นรอยเท้าของท่านอบูบักรของท่านอุมัรของท่านอุสมานของท่านอาลีของท่านอับดุรเราะห์มานบุตรของอัฟของท่านอบีตัลฮะของท่านอบูอุบัยดะห์ของท่าน ซอฮาบะห์อันทรงเกียรติมากมายเหลือเกินที่ได้เดินอยู่บนนครมะดีนะห์เป็นเกียรติของเราแล้วที่มีโอกาสได้วางเท้าตามรอยเท้าของบรมศาสดาของเหล่ากัลยาณชนในอดีตก่อนที่เรา จะ เข้าสู่ ตัวอาคารของมัสยิดินนบาวี วันนี้คงได้พูดคุยกันเพียงเท่านี้ก่อนเอาไว้ต่อในโอกาสต่อๆไปหากอัลลอฮ์ทรงประสงค์วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์